สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาพี่น้องมาเลาะสวนทุเรียนอีกวันหนึ่งนะคะ เลาะทุเรียนมังคุด เพราะว่าฝนมันตกเมื่อเช้าแรงมาก ดูทุกคน ทุเรียนเหลืออยู่ลูกหนึ่ง ขนาดลูกเดียวนะ กิ่งเอ็นเลย เราไม่ได้ไปอันค้ำเนาะ มันเป็นรุ่นปลายเนี่ย จะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพ่อใหญ่หนวดเขาหรือพ่อน้องไอติมลุยสวนจอดรถทำไมนะ ก็แก๊กก็แก๊ก เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนๆ รถคันนั้นน่ะ มา ไปเลยเพื่อนๆ อ้าว เป็นอะไรพ่อน้อยเต็ม เป็นอะไรอ่ะ เห็นอยู่คันรถดูสิ เป็นอะไรครับ
สายมันรั่วครับ สายมันรั่ว นี่จะรั่วตรงไหน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู
อ๋อ สายรั่ว เขาจะดู อย่างเงี้ยเหรอ
สายมันรั่วครับ เดี๋ยวผมสิซ่อมแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน
สายรั่วนี่ก็อันตรายนะทุกคน เวลาเราฉีดยาเนี่ย เรามาดูกันเลยว่า พ่อน้องไอติมจะซ่อมยังไง เรามาดูกันเลย บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะ ว่าซ่อมยังไงทุกคน
กะ
เรามาเบิ่งกัน
บ่ เบิ่งบ่
เอาเบิ่งแล้ว
ถอดมองนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่มือจับเลยได้ แต่บางท่านที่มีนั้นก็ โอ้ นี่มันหัวนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ
ตอนนี้ก็จะหมุนออกใช่ไหม
เออ หมุนออกครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเครื่องมือมาครบ ต้องเอาอย่างนี้เลยแหละพี่น้องเอ๋ย
หมุนออก
โอ้ย ยายายา
ยายังออกอยู่นะทุกคน
เดี๋ยว ต้อง โอ้ย ยาข้างบนออกก่อน
ต้องยกที่ว่าเขาดูดน้ำยาเนี่ยข้างบนออกก่อน อย่างนั้นก็ไหลไม่หยุดเลย นี่ยกออกแล้ว
โอ้ นี่ เดี๋ยว เปิดทิ้งเลย
เป็นยาอะไรพ่อใหญ่จังหวัดเนี่ย
ยาฆ่าหญ้าดิครับ เวลาใช้มือจับรีบล้างเร็วๆนะครับพี่น้อง
ไม่งั้นก็จะดูดซึมเลยเนี่ย
โอ้โห ถ้าใครมีบาดแผลอย่าไปใช้อย่างนี้นะ ถ้าใครมีบาดแผลอย่าทำเหมือนพ่อใหญ่หนวดนะ เราจะตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะ เดี๋ยวดูตรงไหนมันเสียแล้วเปล่า เพราะไอ้ตัวนี้นี่ ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วมีดเราจะคมหรือเปล่านี่ ถึงไหนอะ เอาถึงนี้ โอ้ นี่ตรงนี้มีแผล เอานี้เลย
เราจะให้ดูขั้นตอนนะทุกคน
อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งเลย
เราจะ นี่นะปอกนี่นะ ปอกทองเหลืองแง่ที่หูมันเอ้ยไม่ใช่แง่ที่หูดิใส่รูมันเลย แล้วเราจะเอาตัวนี้ลงไป เนี่ย โทษทีนะเก็บมีดก่อน เนี่ย เราจะมาใส่ตรงนี้เลย
คราวนี้เราก็จะมาใส่ตรงนี้อ๋ออันนี้คือที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ก็นี่แหละก็เป็นแม่แรงที่เราจะอัดเหมือนอัดสายไฮดรอลิกนี่แหละแต่เราใช้แบบบ้านๆไง
เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนนะ
เดี๋ยวมันเข้าปะเนี่ย เอาอัดเลยครับพี่น้องเต็มที่เลยครับ เอากดลงแน่นๆแน่นสักหน่อย ปุ๊บปุ๊บเอาออก คือยังแน่นแท้บาทนี่ ว้าย
เวลาใครไม่อยากออก คราวนี้เขาก็จะอยู่
เอาใส่ตรงนี้เราจะ ดูว่าเราจะขั้นตอน จะรั่วหรือเปล่าทีนี้ถ้ารั่วก็ ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารั่วต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สายยางนี่กี่เมตรนี่
สายยาง100 เมตรครับจะมาช่วยดึงนะครับ
ดึงคนเดียวเหรอพ่อใหญ่หนวด
ทำคนเดียวครับทำหลายคนแล้วทะเลาะกัน
อ๋อ นั้นก็ทำคนเดียวต่อไป
ครับ โอ้ ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วคนเดียวทำหลายคนเกิดการทะเลาะกันไม่ถูกใจบ้าง เอาแล้วเด้อบัดนี้สิล่องเครื่องเบิ่งบัดนี้ พี่น้อง เปิดปิดเอา สวม
อ๋อ
ปกเวลาเราดึงคนเดียวนี่นะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนนะ นี่ไอตัวนี้นี่มันจะหมุนไง นี่เห็นไหมมันจะหมุนติ้วติ้วติ้ว
แล้วดึงคนเดียว
บางทีลูกปืนมันแตกแล้วนี่เราจะเปลี่ยนบางทีอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเดี๋ยวลองดูนะทีนี้
มาลองดูเครื่องกันก่อนทุกคน
ลองดู
สตาร์ทเครื่องแบบนี้เหรอคะแกว่งเอาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแบบนี้แล้วเนาะ
สตาร์ทมือ
ปั๊ม ปั๊มโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ ยังไม่ได้เอานั่นลง อันนี้คือเปิดปั๊มยานะทุกคน
รั่วหรือเปล่า รั่วแล้วไม่มาแล้วแตกแล้ว
เอ๊ะ รั่วไหม
ไม่รั่วแล้ว ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าไม่รั่วแล้ว ลองดูไม่รั่วแล้วก็ต้องไปล้างมือนะ
ที่มีปัญหาคือจุดนี้แล้วทีนี้ จุดนี้ นี่มองนี้นี่ กับตรงนี้ถ้ามีปัญหาตรงนี้ลูกปืนแตกมันหมุนไม่ได้แล้ว แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว เวลาเราฉีดยาเราจะหมุนปิดเปิดตรงนี้เลยเพราะเราใช้คนเดียว เราใช้คนเดียวไง เอ้าแสดงว่าเสร็จเรียบร้อย หนึ่งก็ที่นี่เนี่ยล้างมือได้เร็วนะไอ้ตัวนี้เป็นยาฆ่าหญ้า
อย่าลืมล้างมือนะ ทุกคน
ต้องล้างมือด้วยนะครับพี่น้อง
วันนี้พ่อใหญ่หนวดฉีดยาฆ่าหญ้า
ฉีดยาฆ่าหญ้า
อ๋อทุเรียนนี้ฉีดใบไปหรือยังพ่อใหญ่หนวดเนี่ย
ยังครับยัง
อ๋อเพราะว่าใบมันยังไม่แก่เนาะ อันนี้เป็นทุเรียนสาวทุกคนเนี่ย ปีนี้ต้นนี้ได้กี่ลูกไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้
ปีที่แล้วต้นนี้ได้100 กิโล
100 กว่าโลเหรอ อ๋อ แสดงว่า พ่อใหญ่หนวดเขา แม่นเลยทุกคน เพื่อนๆฝนเพิ่งจะหยุดตกนะตกแรงมากเลย น้ำในสวนยังแฉะอยู่เลยเนาะ วันนี้ก็ มาเดินลอดสวนทุกคนว่าหลังจากที่ฝนตกไปแล้วพื้นดินของเราเป็นยังไงแฉะมากไหม คราวนี้เราก็มาเจอต้นทุเรียนต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ ดูเด้อเนี่ย เหลืองแล้วทุกคนเหลืองแล้ว ยังไม่ได้ลูกเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่ระบบรากแน่ๆยังไม่เป็นลูกเลยนี่เห็นไหมทุกคน เอิ้นว่าปลูกทุเรียนต้องทำใจ ยังไม่เป็นลูกเลยจะรอดหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่มอดเข้าไม่ใช่ปลวกกินนะคะ เป็นระบบราก ระบบรากเขาอาจจะ ไม่เดินแล้วเลี้ยงอาหารขึ้นไปไม่ได้แล้ว ก็ตาย ก็ค่ารักษาได้ก็ กว่าจะเป็นลูกก็ โอ้ช้าทุกคนขอให้เขาหายเถอะเราก็ไม่อยากให้เขาตายหรอกเนาะ นี่เนาะ พามาเดินเล่น ยังไม่เป็นลูกให้เลย ค่าปุ๋ยก็ยังไม่ได้เลย จะไปอีกแล้ว ชาวสวนเอ้ย ถ้าคนแบบ คนจนก็ไม่เท่าไหร่คนรวยก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าคนจนๆนี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่น้องเอ้ย แต่ก็สู้ต่อไปทุกคน สู้ต่อไป ทุกอย่างต้องมีอุปสรรค เอา สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบก่อนนะทุกคนเอ้ย ขอจบคลิปก่อน จะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป เพราะช่วงนี้เราก็จะมาพามาเก็บบรรยากาศในสวนให้ดูเนาะ เก็บหลังจากที่ว่าเราเก็บเกี่ยวแล้ว เราเก็บผลผลิตอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็ช่วงจะบำรุงแล้วทุกคน บำรุงเผื่อให้ฤดูกาลหน้าว่ามันจะออกดอกออกผลยังไง ถ้าว่าใครเข้ามาดูช่องแม่น้องไอติมลุยสวน บางคนอาจจะว่ามันพูดอะไรเนี่ย มันจริงหรือเปล่า มีประสบการณ์ แต่ว่าที่แม่น้องไอติมพูดนี้คือประสบการณ์ของแม่น้องไอติมนะคะ ประสบการณ์เราได้มาปลูกทุเรียน เราได้มาสัมผัสอยู่ในสวน เราก็อยากเอาประสบการณ์ของเรานี้มาเผยแผ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องทั่วโลก คนที่ว่ายังไม่เป็นเลย ก็มาดูว่า แล้วก็เอาไปปรับปรุงใช้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าแม่น้องไอติมเก่ง ไม่ได้เก่งเลยนะคะ เราเอาประสบการณ์ของเรา เราก็อยากเผยแผ่ที่ว่าเราทำแบบนี้เป็นแบบนี้ให้พี่น้องได้รู้ ไม่ฉะนั้นเราไม่เก็บไว้คนเดียว สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีเงินใช้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ